만 꾸길 바래요. 내 사랑 잘 자
น่ารักอ่ะ
요 내일 꿈
ดูสายตาดูสายตาตอนนี้คือแบบ โอ้ my god อ่ะ 안녕 สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับซีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะซีก็จะมา react เพลง Sleep Well ของพี่จินยองนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือเป็น Live in Concert ก็คือแบบเป็นแฟนคอนเสิร์ตที่เกาหลีเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะทุกคน คือแบบด้วยความที่ซีก็แบบว่าชอบเพลงนี้อยู่แล้วด้วย แล้วก็แบบอยากฟังเสียงสดไงก็เลยถือโอกาสมา react แบบดูไปพร้อมๆกับทุกคนนั่นเองนะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนแบบเออได้ฟังไปหรือยังที่เป็นแบบว่าในเวอร์ชันนี้อะไรประมาณนี้ โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นเลยก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปก่อนนะคะ ที่ซีนำคลิปมาแบบมา react นั่นเองนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม เอาจริงๆคือชอบหลายเพลงมาก ว้าว my god
오늘도 수고했어요. 내일도 수고하 겠 죠.
เสียงสดคือ
얼마나 힘이 들었을까 먼저 묻지 않을게요. 그저 기댈 수 있게 내 어깨를 빌려드릴게요. 닫힌 마음의 문을 언제 열지 모르지만 내가 기다려줄게요. 똑똑 잘 자요. 그대처럼 예쁜 꿈만 꾸길 바래요. 내 사랑 잘 자
น่ารักอ่ะ
요. 매일 꿈꾸는 그대 잘 때만은 꾸지 않길 바래요. Baby 잠은 잘 잤어요. 저는 꿈을 꿨어요. 꽃처럼 예쁜 꿈 당신이 나 온 꿈
เหมือนน้ำตาคลอหรือเปล่า
힘이 들 었나 요?
แน่ๆ คนที่ร้องไห้ยากที่สุด แต่พอมาเจออะไรอย่างงี้คือแบบ โอ้โห
내 가 들어줄게요. 음, 지친 그대 밥은 먹었나요? 천천히 체하 지 않게.
อย่าถามแบบนี้สิ
끝나고 밥 맛있게 먹어요.
เขิน
잘 자요. 그대처럼 예쁜 꿈만 꾸길 바래요. 내 사랑 잘 자요. 매일 꿈꾸는 그대 잘 때만은 꾸지 않길 바래요. Baby yeah, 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 yeah. 나의 전부인 당신 yeah, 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 yeah. 나의 운명인 그대 나의 영원한 사랑 울지 말아요. 그댈 위한
อุ้ยจริงด้วยคือแบบ
가사 란 멋지 게
น้ำตาคลอ
예쁘 게 적고 싶어요.
ใช่
항상 행복할 순 없지만
เขาเป็นคนที่แบบอบอุ่นมากอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยสงสารอ่ะ
내 가 서 있을게요. 그저 달려와 그리고 푹 쉬어요.
คือแบบ
잘 자요. 그대처럼 예쁜
ตายเสียงเมื่อกี้คือตาย
꿈 만 꾸 길 바래요. 내 사랑 잘 자요. 매일 꿈꾸는 그대 절대 많은 꾸지 않길 바래요. Baby. Yeah, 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 yeah. 나의 전부인 당신. Yeah, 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 yeah. 나의 정형인 그대. Yeah, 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 yeah.
โอ้ยสายตาคือแบบ
나의 영원한 사랑. Yeah, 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 yeah. 눈을 감아요.
โอ้ยคือแบบทุกคนดูสายตาดูสายตาตอนนี้คือแบบ โอ้ my god อะ โอ้ my god อะคือแบบโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวจริงทุกคนคือแบบ สายตาตอนมองคือแบบอุ้ยอบอุ่นมากคือ คือเป็นผู้ชายที่ อบอุ่นอะเวลามองอะรู้สึกก็แบบ เขินสายตาทุกครั้งเวลาที่แบบว่ามองอะทุกคนแล้วก็คือเขาเป็นแบบจะพูดไงคือพี่จะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าจะไม่ค่อยร้องไห้ให้ใครเห็นนะแต่ว่า เหมือนพอเขาเจอแบบ ได้มาอยู่แบบว่ายังไงอะ อยู่ท่ามกลางแฟนๆที่แบบ ที่อยู่คนเดียวโดยที่ไม่มี member อยู่ด้วยอะมันก็คงคิดถึงอะทุกคน คือโอ๊ยแกแล้วฉันจะอยู่ไหนรอดอะคือแบบว่าน้ำตาไหลจริงๆคือแบบนี่ก็คือเป็นโรคที่เห็นน้ำตาผู้ชายไม่ได้นะคะเพราะว่าเห็นแล้วคือแบบ เอาเลยร้องเลยทันทีก็คือเป็นคนที่ร้องไห้ได้แบบ ได้แบบว่า น่าสงสารมาก คือร้องทีก็คือแบบว่าทำแบบใจเจ็บอะทุกคน ตั้งแต่แบบคอนที่ราชมังแล้วพอเห็นคลิปคือแบบโอ๊ยฉันสงสารเขาอยากแบบอยากไปปลอบ อยากไปแบบไปโอบอะ น่ารักมาก โอเค ก็คลิปนี้คือไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนมีก็ก็ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าทุกคนอยากให้ซีแบบ react เพลงอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน เฮ้ย คือ จะมีสคริปต์ไหมที่ดูอะไรแล้วจะไม่อินจนแบบน้ำตาไหลร้องไห้แบบนี้ ไม่มีทาง อะไรทุกคนโอเคก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะทุกคนแบบแนะนำเพลงมาได้ว่าอยากให้ซี react เพลงอะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะแบบมาคุยกันแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ซีด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ